ประกับ Domino นะครับ แปลงสายเวสป้านะครับ ขั้นตอนการแปลงประกับเสร็จแล้วนะครับ นะครับ test นะครับ นี่ครับต้องลื่นอย่างนี้นะครับต้องปล่อยตับตับลื่นๆอย่างนี้เลยนะครับ ประกับแท้นะครับ เป็นสายเวสป้านะครับสปินไม่ใช่ครับ S นะครับ S 150 2 วาล์วนะครับ ก็รื้อพื้นรื้ออะไรให้หมดอย่างนี้นะครับ ครับ ประกับเราใช้เป็นของแท้นะครับ สายคันเร่งก็จะใช้เป็นสายสแตนเลส จากสำนักยอดนิยมนะครับ นี่ครับ ตามดีตามอย่างนี้นะครับ ถ้าแปลงแล้วต้องดีดอย่างนี้นะครับ ถือว่าผ่านนะครับ ของแท้นะครับ แต่ของเทียมก็ อาจจะ ไม่แน่นขนาดนี้นะครับของแท้จะแปลงง่ายนะครับแต่ถ้า ไม่ลื่นขนาดนี้ก็ถือว่าไม่ผ่านนะครับ สนใจงานแปลงก็ โรงกลึงโอ๊ตเมืองเลยนะครับก็บ้านรักรถเมืองเลยนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ครับผม โอเคครับเดี๋ยวไงผมประกอบครับผมแล้วส่งงานครับผมเรื่องประกอบ